สีขาวนะครับ น่าจะเล่นม้าขโมยนะครับ ฝั่งสีแดงเดินเม็ดเข้าไปรับ สีขาวเดินเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า สีขาวถอยม้ากลับ ฝั่งสีแดงครับทำเบี้ยคู่ขนาน สีขาวทิ่มเบี้ยคู่ขนานครับ ฝั่งสีแดงเดินม้าโยงขวา สีขาวครับกิน สีแดงกินตอบ สีขาวทิ่มเบี้ยอีก สีแดงกินอีกครั้ง สีขาวกินคืนครับ ฝั่งสีแดงใช้ม้า สีขาวนะครับ จึงเอาม้ามาถามต่อ ฝั่งสีแดงโดดกินเข้าแลก สีขาวจึงเอาโคนกิน สีแดงพัฒนาเม็ดต่อ สีขาวเสริมโคนเข้ามาเตรียมรับ ฝั่งสีแดงเดินเม็ดกลับขึ้นไป สีขาวทิ่มเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงไม่หลบนะครับ ทิ่มเบี้ยถามอีกตัว สีขาวจึงกินเม็ด สีแดงจึงกินตอบ สีขาวรีบเอาเรือยึดคลอง ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเดินเม็ด ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวเดินเม็ดอีกที ฝั่งสีแดงเดินโคนครับ สีขาวพัฒนาขุนขึ้น ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวเอาเรือลงมานะครับ เพื่อจับเบี้ย ฝั่งสีแดงเอาโคนขึ้นไปผูกเบี้ยไว้ สีขาวจึงเอาเรือตีรุก สีแดงขยับหลบ สีขาวจึงเอาเรือมาจับเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงใช้ม้าขังเรือไว้ สีขาวจึงทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเอาเรือมายึดครองอีกครั้ง ฝั่งสีแดงใช้ขุนบังไม่ให้มีตาลง สีขาวทิ่มเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงถามต่อเรือ สีขาวกินแลก สีแดงกินคืน สีขาวครับผมขยับเรือ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยริม สีขาวทิ่มเบี้ยลงมา ฝั่งสีแดงกินตอบกลับไป สีขาวกินครับ สีแดงเดินโคน สีขาวจึงยกเรือขึ้นกันโดนรุก สีแดงจึงเอาเรือขึ้นไป สีขาวถอยโคนนะครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวเดินโคนขึ้นมา ฝั่งสีแดงกินครับ สีขาวเดินโคนอีก ฝั่งสีแดงใช้เรือจับเบี้ย สีขาวถอยเอาเม็ดลงไปผูก ฝั่งสีแดงจึงทิ่มเบี้ยที่โคน โคนขาวถอยกลับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าขาวถอยกลับ ฝั่งสีแดงเสริมโคนเข้าไป สีขาวจึงทิ่มโคนครับ ฝั่งสีแดงมีช่องทางเอาโคนขึ้น สีขาวถอยเรือหลบ ฝั่งสีแดงถอยม้าครับ สีขาวเอาเรือจับเบี้ย ฝั่งสีแดงครับผม เอาโคนไล่ม้า ม้าสีขาวครับถอยกลับ ฝั่งสีแดงเอาโคนมาผูกเบี้ยไว้ทัน สีขาวจึงเอาม้ากลับมาที่เดิม ฝั่งสีแดงเริ่มเอาม้าเข้ามาทำเกม สีขาวเดินม้ามาริมกระดาน ฝั่งสีแดงหงายลุก สีขาวเลือกที่จะหลบครับ ฝั่งสีแดงจึงเอาเรือมากด สีขาวเอาโคนไล่เรือครับ ฝั่งสีแดงเอาเรือหลบ สีขาวบีบพื้นที่ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวกินเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงกินหงาย สีขาวเอาขุนเข้าประชิด ฝั่งสีแดงถอยเบี้ยกลับมา สีขาวเดินม้าครับ ฝั่งสีแดงขยับมารุก สีขาวหลบ สีแดงเดินเบี้ย สีขาวเอาเรือมาครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือขึ้นไป สีขาวใช้โคนไล่ ฝั่งสีแดงตีรุก ขุนสีขาวถอยลงล่าง ฝั่งสีแดงเอาเรือมาหลังโคน เรือสีขาวขยับจับเบี้ย เรือสีแดงตีรุก สีขาวเอาโคนบัง ฝั่งสีแดงเอาโคนตาม สีขาวเอาขุนขึ้นครับ สีแดงตีรุกอีก สีขาวต้องถอยลงนะครับ ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวกินรุก สีแดงขยับขึ้น สีขาวจับม้า สีแดงหนีไปรุก สีขาวหลบนะครับ สีแดงเดินเบี้ย สีขาวจึงเอาโคนมากันไม่ให้โดนรุก สีแดงจึงกดไปตีรุกครับ สีขาวเอาโคนบัง สีแดงกิน สีขาวมีช่องหลบครับผม สีแดงจึงตีรุก จน